สวัสดีค่ะ
พอเมียดแน่
วันนี้มากินอะไรนะ รีวิวให้หน่อย มะปรางใช่ไหม
พอเมียดแน่เพชร
เดี๋ยวจะเอาให้ มะปรางมันเป็นรสชาติยังไงคะ
เปรี้ยวอมหวานจ้ะ เธอเจะของสองแทนที่จะรีวิวเองเขาจะเสนอให้จ้ะ
เอาก็ได้แบบแขกรับเชิญไงแม่ลี เอาลองเอาเบิงรสสารมันเป็นจังไดลองชิมเบิง ซื้อมากี่บาท
สี่ จากสวนนครพนม
ซื้อ ใครเป็นคนเอามาให้
ผู้บ่าวทหาร
ผู้ด่าชานสะ
ก็น้องมัน
น้องริวนั่นเหรอ
ชื่ออะไรนะเกม ลูด ชื่อน้องริวอะ
<laughs> ไหนชิมซิมันอร่อยไหม แล้วเขากินกับอะไรแม่
กินกับเจลปลาเดก
ใช้เจล
เดี๋ยวให้อีเกมกินให้ดู
กินให้ดูซิว่ามันตาตีไหม
อาเกม เอากินให้เขาดูก่อน ส่วนน้ำปลาแดก
เอากิน อร่อยไหมแมลี่
อืม
เป็นรสชาติยังไงบอกลูกเพจสิ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวเหมือนอะไร
จะเหมือนเหมือนแมว
<laughs> เปรี้ยวเหมือนอะไรแม่ลี มันรสชาติจังใด
เปรี้ยว
เปรี้ยวคืออย่าง
เปรี้ยวคือหัก
<laughs> เอาไม่เคยกินหำด้วยเหรอ หำบ่ล่างบ่
คือแบนนะจ๊ะบอกหามบอกเอิม
เออ
เงือกก็เหอะ ส่งดีๆหน่อยฮะเนี่ย อุ้ยสมแห้ง
สมสำนักคือว่าสมคักสมแหน่แท้
สมดีดี มันเป็นบกปังหวาน
ไม่ใช่มะปรางอยู่เหรอไม่ใช่
มันเป็นมะปรางแต่ว่ามันไม่ใช่มะปรางหวาน
มันไม่เขาเอาอย่างมาให้กิน เป็นทั่วทีเพอเดชไม่ใช่เขาซื้อมาจากตลาดฝั่งลาวเหรอ อ้าวเขาให้อยู่ไก่ลาว กูลืลืมบอก ตลาดเขาไปเก็บมาจากป่ามันบักอย่างบ่นอ
ร้านเนื้อสุด
เคยกินอยู่บ่บักอย่าง
แต่มัน เป็นสมสม
โอเคค่ะรสชาติมันเปรี้ยวใช่ไหมคะ
โอ้ยบอกไว้แล้วแม่บอกกินหรอก
โอเคนะเมื่อวาน